สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่คิดถึงช่องนี้นะคะ ที่บอกว่าที่บางเม้นที่เม้นมาว่าทำไมไม่เห็นลงคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือจะมาบอกว่า หนูไม่รู้จะลงคลิปอะไรค่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร แล้วก็ช่วงนี้ก็คือส่งลูกเรียนพิเศษ แล้วก็ยุ่งๆด้วยค่ะ พอดีญาติเสียด้วยก็เลยแบบว่า ไม่ได้ลงอะค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำหอมโตอีกนิดนึงค่ะ อีกสักปีสองปีเดี๋ยวจะให้เขาทำแบบว่า นู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะเป็นคนถ่ายให้เขาอะค่ะ เพราะว่าตัวเองไม่สามารถที่จะแบบว่าทำอะไรได้ เพราะว่าดูจากสภาพหน้าค่ะ คาดว่าจะอ้วนขึ้นอีก ก็เลยแบบว่าลงไป น่าจะแบบว่า ไม่มีใครอยากดูเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็เลยเดี๋ยวรอให้ลูกสาวโตเป็นสาวก่อน เดี๋ยวจะลงคลิปเขาดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แบบว่าซื้อนู่นซื้อนี่มาให้เขาแบบลองทานดูแล้วก็ลงเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ เพราะว่าตัวเองนี่ถ้าทานนี่คือแบบว่า <laughs> จะอ้วนกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่าหรือว่าอ้วนนิดนึงก็ แค่นี้ก็ลดจะไม่ลงแล้วค่ะ <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงพี่นันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งช่องนี้ไปไหนนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆค่ะ นานๆทีก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย